ประติมากรรมตุ๊กตาหิมะขนาดยักษ์หรือว่า Mister Snowman ความสูง ยี่สิบ เมตรนะคะ ใช้หิมะมากถึง สี่พัน ลูกบาศก์เมตรค่ะ ซึ่งจุดนี่คือจุดเช็คอินสำคัญนะคะที่เมืองฮาร์บินมณฑลเหยหลงเจียงทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนค่ะ ก็มาต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่โลกแห่งความหนาวเย็นนะคะ ปีนี้สวนสนุกหิมะน้ำแข็งเมืองฮาร์บินค่ะ หรือว่าฮาร์บิน Ice Snow World เปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการแล้ว โดยจัดขึ้นในธีม Dream of Winter Love Among Asia ค่ะ ซึ่งก็ได้แรงบันดาลใจนะคะมาจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมฤดูหนาวที่จีนจะเป็นเจ้าภาพในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ปีนี้สวนสนุกนะหิมะน้ำแข็งฮาร์บินก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบหก แล้ว ซึ่งความพิเศษในครั้งนี้ค่ะ คือการเนรมิตเมืองน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจัดมาบนเนื้อที่นะคะ พื้นที่ หนึ่ง ล้านตารางเมตรค่ะ แล้วก็ใช้น้ำแข็งและหิมะมากถึง สามแสน ลูกบาศก์เมตรนะคะ สำหรับเครื่องเล่นของสวนสนุกหิมะน้ำแข็งฮาร์บินที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเลยก็คือ Super Ice Slide ค่ะ ปีนี้มีการขยายจำนวนสไลเดอร์เป็น ยี่สิบสี่ เลนเลยทีเดียวค่ะ โดยเลนที่ยาวที่สุดเนี่ยนะคะความยาวถึง ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร ฮาร์บิน Ice Snow World คือหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวช่วงฤดูหนาวที่มีชื่อเสียงของจีน ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จำนวนมากค่ะ โดยเมื่อปีที่ผ่านมามีผู้มาเยือนกว่า สองจุดเจ็ด ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ